การกัวซาไซธัญญานีสามารถสร้างรายรับได้จริงไหม ในยุคที่ธุรกิจความงามกำลังเข้าสู่ Red Ocean สงครามแดงเดือดเนี่ยมีลูกศิษย์ถามเยอะมากเลยว่าจะสร้างรายรับได้จริงไหม จริง ๆ แล้วนะคะ มนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้อยากสวยและอยากหล่อใครทำให้คนสวยคนหล่อได้รวย ทุกคนรู้คำนี้อยู่แล้ว แต่คุณรู้ปะหัวใจสำคัญเมื่อคนสวยคนหล่อเขามีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น และเขาก็ต้องการสวยหล่อแต่นอกเหนือจากนั้นเขาต้องการความผ่อนคลายค่ะเพราะในยุคปัจจุบันคนอะเร่งรีบมากในการทำงานเร่งรีบในการที่จะใช้ชีวิตให้ดีขึ้น ใช้ชีวิตให้ประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว มันเกิดความเครียดสะสมคอบ่าไหล่ตึง รู้สึกแบบบางทีจิตใจเนี่ยรู้สึกเหี่ยวเฉาแต่การกัวซาสไตล์ธัญญานีของเราตอบโจทย์ได้แบบมาก ๆ เลย เพราะเราเนี่ยใช้เทคนิคการกัวซาจากประเทศเกาหลี มีการนวดผ่อนคลายบริเวณคอบ่าไหล่ลูกค้าที่ได้ใช้บริการทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวเลยว่าสบายมาก แล้วก็รู้สึกแบบมันได้นอนหลับลึกมาก ๆ เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้คนสวยด้วย แล้วก็หน้าตาดีขึ้นด้วย แล้วก็ผ่อนคลายฟื้นฟูเยียวยาจิตใจขึ้นด้วย คุณคิดว่าธุรกิจนี้ยังไปได้ไหมคะ ไปได้แน่นอน เพราะการกัวซาไม่ได้ช่วยแค่แก้ปัญหาคอบ่าไหล่ตึงอย่างเดียว ยังทำให้หน้าเรียวหน้าสวยหน้าเด็กหน้า firm ยกกระชับได้ด้วยนะคะ วันนี้ใครสนใจเรียนรีบมาสมัครเลยค่ะ ที่ธัญนีเรามีโปรโมชั่นพิเศษให้กับคุณนะคะ ที่หน้าจอนี้แคปไปเลย หรือพิมพ์คำว่าสนใจแล้วมาเจอกันค่ะ ที่ธัญนีสวยงามสง่ามีปัญญาอย่างมืออาชีพ